ประเทศฟินแลนด์ยังคงเป็นประเทศที่มีความสุขมากที่สุดในโลกเป็นปีที่ 6 ติดต่อกัน ขณะที่อัฟกานิสถานและเลบานอนเป็นประเทศที่มีความสุขน้อยที่สุด โดยรายงานความสุขโลกประจำปี 2023 เมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมา ระบุว่าฟินแลนด์ยังคงครองอันดับหนึ่งประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกติดต่อกันเป็นปีที่ 6 แล้ว รองลงมาคือเดนมาร์ก ไอซ์แลนด์ อิสราเอล เนเธอร์แลนด์ สวีเดน นอร์เวย์ สวิตเซอร์แลนด์ ลักเซมเบิร์ก และนิวซีแลนด์ โดยประชากรราว 5.5 ล้านคนในฟินแลนด์ ถือได้ว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกด้าน ทั้งความเป็นอยู่ในการศึกษา ความปลอดภัย และสวัสดิการด้านต่างๆ ด้านประเทศที่มีความสุขน้อยที่สุดในโลก 10 อันดับแรก ประกอบด้วย อัฟกานิสถาน เลบานอน เซียร์ราลีโอน ซิมบับเว คองโก บอตสวานา มาลาวี โคโมโรส แทนซาเนีย และแซมเบีย ขณะที่ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 60 สำหรับยูเครนและรัสเซียที่กำลังเผชิญภัยสงคราม พบว่าอันดับกลับขยับขึ้น โดยรัสเซียขยับจากอันดับที่ 80 ในปีที่แล้วมาเป็นอันดับที่ 70 ในปีนี้ และยูเครนขยับจากอันดับที่ 98 มาเป็นอันดับที่ 92